เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2567 สบยช. จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ภายใต้กิจกรรม การประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนนโยบายการป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ โดยมีแพทย์หญิงภัทรินทร์ ชมพูคำ รองผู้อำนวยการด้านการพัฒนาระบบสุขภาพเป็นประธานในพิธีเปิด ร้อยตำรวจโทหญิงณัฐพรหารี รักษาการรองผู้อำนวยการด้านอำนวยการ กล่าวรายงาน การประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ในเรื่องนโยบายการป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ ข้อกฎหมาย หรือหลักปฏิบัติที่กำหนด และให้ตระหนักถึงบทลงโทษในการกระทำความผิด เป็นการปลูกจิตสำนึก สร้างค่านิยมเรื่อง วัฒนธรรมสุจริตให้แก่ข้าราชการและบุคลากรของ สบยช. ซึ่งการอบรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนางสาววราพร วรบุตร ผู้อำนวยการกองกฎหมายและคุ้มครองจริยธรรม มาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ ผู้เข้าร่วมได้แก่เจ้าหน้าที่ สบยช. ณ ห้องประชุมพลเรือตรี นายแพทย์วิทุรแสงสิงแก้ว ชั้น 5 อาคารอำนวยการ สถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือ สบยช. กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข